อ่าสวัสดีครับทุกคนครับผมนะก็วันนี้อยู่ในช่อง Uncle Din นะครับหรือว่าลุงดินนั่นเองนะครับ อันนี้วันนี้จะมาสอนนะครับว่าวันเราเนี่ยจะติดตามยังไงแล้วก็ subscribe ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเวลาเราดูคลิปจบนะครับมันจะมีรูปลุงดินหรือว่ารูปช่องเนี่ยอยู่ทางขวานะครับจากนั้นจะมีปุ่มกดติดตามแล้วก็ปุ่มกดกระดิ่งนะครับยังไงก็ถ้าอยาก support กันหรือว่าถูกใจกันจริงเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพียงเท่านี้ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหรือว่าคลิปความเฮฮาของเราแล้วนะครับช่องของเราก็มีคติง่ายๆครับผมช่องที่มีแต่ความเฮฮาไหลไปเรื่อยเปื่อยก็พักไปแล้วก็พอรักนะจุ๊บๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่อง
Okay.
Uncle D เพื่อเป็นกำลังใจครับผมขอบพระคุณมากครับ อ่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Uncle Din นะครับกับพี่นะครับลุงดินคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือผอมลงแล้วนะฮะจริงหรือหลอกเดี๋ยวค่อยไปรอดูเดียวทีเดียวเดียวเดียวเชียวเดียวเดียวกันทุยนะครับโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำการ อัพตัวที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบที่สุดในทีมพี่แล้วนะฮะรองจากฟุบุกินะฮะนั่นก็คือลุงตุ๊หรือว่าเมลเทนตุ๊ของเรานั่นเองนะครับซึ่งพี่เตรียมอุปกรณ์สามดาวนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พี่เคยบอกน้องนะครับว่าจะรีบอัพไปเป็นกรอบแดงและในวันนี้นะครับเราจะอัพเสื้อหรือว่าชุดสุดของลุงตุ๊เนี่ยให้เป็นสามดาวกันแล้วครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็กดอัพกันไปเลยครับผมนะเปี้ยงนี่เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังโจมตี
Okay.
ยังไม่พอนะครับ skill passive ของเขาเออใช่ passive skill ulti ของเขานะครับก็ได้กลายเป็น skill เลิศลิงภูเขาบุกโจมตีแล้วนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากก่อนอัพก็คือเมื่อใช้ ulti นะครับจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเอ่อทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อเราอัพเป็นอุปกรณ์สามดาวนะครับจะกลายเป็น ยี่สิบ ก็เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเวอร์มากๆนะครับพลังเพิ่มขึ้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง <laughs> เวอร์ตรงไหนวะเนี่ยเอาโอเคครับผมนะตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูพลังข้างในนิดนึงนะครับพลัง เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ แค่หนึ่งดาวม่วงนะเดี๋ยวเพิ่มสองดาวม่วงนี้รับรองว่าหนึ่งล้านแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันถ้าหนึ่งล้านแล้วเนาะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลองเอาลงทีมกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไปแทนตำแหน่งของมูเมงไรเดอร์นะฮะลองดูซิว่ามันจะอึดถึกทนขนาดไหนนะครับสำหรับลุงตุ๊หรือว่า Mountain App หรือของหรือว่าที่น้องๆเรียกว่า Mountain ตุ๊นะครับจะอยู่ทนเหมือนตัวจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะฮะโอเคพลัง เจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเอาไปลุยกับพี่นับบี้กันก่อนเลยหกล้านเจ็ดแสนเลยเหรอพี่นับบี้มามาหน่อยขอแรงๆนะพี่นับบี้เห็นว่าแถวหน้าของพี่นับบี้นี่แรงมากนะครับสามตัวหน้าเดี๋ยวลองดูซิว่า Mountain ตุจะอึดขนาดไหนโอเคผมวัดกับแทงท็อปไปแล้วผมกาโร่ต่อยมาครับผมโอเคพอๆกันเลยครับผมแทบไม่เข้าโอเคแต่จังหวะนี้โดนกระดูกหักสีทองครับผมโดนมาเกือบครึ่งหลอดแต่ก็ยังถึกอยู่ไม่ธรรมดานะครับในจังหวะนี้จากว่าเด็กตีธรรมดามายังติดต้านทานอีกโอ้โหสุดยอดเลยครับ เมาเทนตุของเรานี่ไม่ธรรมดานะเอออึดถึกทนไม่ยอมไปไหนจริงๆนะฮะสำหรับคนคนนี้อืมจังหวะนี้นะผมไหนๆก็เมาเทนตุมาแล้วเราก็ต้องใช้ ulti ครับผมพายุนายก เสียงสูงสองล้านห้าแสนนะฮะดูโอ้โหเมาเทนตุนี่คือแบบอึดถึกทนที่แท้ true ถ้ากรอบแดงจะอึดถึกทนขนาดไหนเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะครับตอนนี้สี่จุดจะห้าจุดละ เดี๋ยวห้าจุดแล้วก็แดงนิดเดียวเองนะครับน้องๆทุกคนเราก็จะได้เห็นเมลเทนตุน่าจะเป็นตัวแรกในเซิร์ฟเลยมั้งเพราะไม่มีใครทำนะฮะกรอบแดงเออโอเคตึมตึมสวยงามครับผมนะจังหวะนี่เขาตีกลับมาก็ไม่เป็นไรดูดิเมลเทนตุแบบยืนได้นานมากอ่ะยืนได้โคตรนานเลยครับผม นี่แล้วจังหวะนี้เดี๋ยวไปโขกกับบานกาโลนี่ไงหกหมื่นแปดเอาดิแล้วฮิวมาเกือบเต็ม โคตรจัดจ้านในย่านนี้เลยครับมอเทนตุอ่าเออแทงท็อปที่ว่าแข็งนะฮะมอเทน มอเทนตุยังอึดกว่าคิดเอาแต่ไม่ได้อึดกว่าจริงหรอกครับจริงเลือดมอเอ่อมอเทนตุนี่น้อยกว่าแทงท็อปเยอะนะครับแต่เมื่อกี้เขาจะไปสร้าง damage ที่แทงท็อปมากกว่านะครับมันก็เลยทำให้มอเทนตุเนี่ยไม่ค่อยเป็นไรนะโอเคครับผมจังหวะนี้เราใช้การโร ulti เลยครับผมปล่อยหมัดประมาณโดนเข้าไปครับผมหนึ่งล้านห้าแสนสี่ตัวนี้แรงมากเลยนะ เออแล้วตามเลยฟูเกียวผมพายุนายก ล้านเก้าเกือบตายจังหวะนี้ซอมบี้แมนสะบั้นแขนมาหนึ่งทีตึม โอ้โห ไม่เข้าเลยครับสะบั้นแค้นหรืออะไรเนี่ยไม่สงสัยไม่แค้นแล้วมั้งถ้าแค้นจริงต้องเอาหนักๆกว่านี้อันนี้ไม่เข้าเลยนะซอมบี้แมนนี่ไงต่อยไปหนึ่งทีและจังหวะนี้เรามาดู ulti ของเขาครับผมลิงภูเขาจู่โจมเป็นเลิศ ulti แล้วนะครับสามสองหนึ่งลิงภูเขาจู่โจมปังหนึ่งแสนครับผมแล้วก็จะได้โล่ โล่ ให้เราถึกทนมากขึ้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะ ดูตอนจังหวะบีคิงมันติปัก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 เนี่ยเห็นไหมเออ โคตรโหดกระโดดยิงไม่ยอมไปไหนจริงๆนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้ แข็งแกร่งสุดๆนะโอเคเดี๋ยวเราเอาเอาไปเจอกับพี่เสียนบ้างนะฮะมาดูกันซิว่าทีมหลายๆแบบเนี่ยจะเอาเข้าลงหรือเปล่านะสำหรับเมลเทนตุนะโอเคครับผมจังหวะนี้ buff ครับผม buff ไปที่ทัตสึมากิเดี๋ยวดูเมลเทนตุจะโดนเท่าไหร่นะโอเคครับผมมาแล้วครับพลังจิตทะลวงไหนดูซิจะสู้คนนี้ได้หรือเปล่าโอ้โหโดนไปจังหวะนี้อือก็เบาๆไอ้น้องพอๆกับแทงท็อปเลยคิดว่าจะแรงกว่านี้นะแต่ก็งั้นๆนะครับอืมแล้วไม่ปล่อยหมัดไปนะผม ปังเข้าไปล้านสี่แสนครับผมแล้วจังหวะนี้เอาฟุบุกิ ulti ไปเลยพายุนายก สองล้านครับผมสุดยอดไปเลยแล้วจังหวะนี้แทงท็อปโอบรัดโอบรัดไม่ต้องเถียงกันพี่พูดสองชื่อเลยนะฮะโอเคจังหวะนี้หน้ากากหวานครับผมคงจะเล็งกาโร่มานานแล้วขอหน่อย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 โอ้โหดอกสุดท้ายสะกิดมาที่ลุงตุ๊นิดนึงนะแต่ลุงตุ๊บอกว่าแค่สะกิดอะเบาเบาเบาเกินไม่รู้สึกเลยนะนี่ขนาดตีกระดูกหักสีแดงด้วยเนี่ยโอ้โหยังรู้สึกไม่ค่อยเข้าเลยลุงตู้บอกแสบๆคันๆนะโอเคลุยนะจังหวะนี้โบรอสต่อยไปหนึ่งทีโดนเป็นสี่แสนต่อยไปสองทีโดนเป็นแสนเดียวโอ้โหอึดมากเดี๋ยววิ่งมาต่อยซอมบี้นี่ไงแล้วหิวบรึดเต็มหลอด ตัวนี้นี่มัน ใช่เลย โดนใจพี่เลยเดี๋ยวรอดูกรอบแดงนะฮะ ได้เห็นแน่ๆนะครับพี่ปั้นแล้วปั้นแล้วต้องปั้นให้สุดนะฮะส่วนรูปภาพ รูปภาพสีเหลืองในใกล้และสายอาวุธนะรออีกนิดนึงก็รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
อให้รออีก หนึ่งเวลา
หน้าลุงลอยมาเลยใช่ไหม <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมจัดไปครับ บึ้มมาแล้วตามด้วย พายุคอนเซปต์ของเราพายุนายกนี่จะใช้ skill นี้ไม่ได้นะฮะถ้ามอเทนตูไม่อยู่ในสนามนะฮะอันนี้คือเข้าคอนเซปต์นะฮะนี่ยังเลือดเต็มอยู่เลยเนี่ยอึดจริงๆนะพี่บอกเลยนะครับอันนี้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 ไม่ได้กวนตีนแล้วนะอันนี้คือเอาตรงๆคือมันอึดมากครับพี่ไม่กวนตีนแล้วนะพี่พูดตรงๆนะครับมันอึดจริงครับคือตอนแรกที่พี่ปั้นเนี่ยโอ้โหผ่านข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามสมุทรสาครข้ามทะเลสาบมาหลายรอบแล้วพี่รู้สึกมันกระจอกมากเลยครับมาเทนตูตอนแรกปั้นแบบอะไรวะทำไมมันเป็นตัวที่ไก่กาอะไรขนาดนี้แต่เมื่อเราลองเอาใจเข้าไปอยู่ในทอเทนตุเท่านั้นแหละ เอาใจไปดูว่าเขาเป็นคนยังไงนะก็ปรากฏว่าเออ เฮ้ยเราอาจจะดึงศักยภาพของแกออกมาได้อะไรประมาณนี้พี่ก็เลย ใส่หนักใส่เต็มนะฮะพลังจะหนึ่งล้านแล้วนะครับคัดเอ็นคัดอาพลังหนึ่งล้านนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับซึ่งตอนนี้จะหนึ่งล้านแล้วนะขายนิดเดียวเดี๋ยวสองดาวม่วงหนึ่งล้านแน่นอนนะครับแล้วเราค่อยมาติดตามกันใน stream สดก็ได้นะครับตัวนี้นะ แต่อยู่ในทีมหลักพี่เรียบร้อยแล้วนะครับมอเทนตุ อึดถึกทนเนี่ยเขายังเอาไม่เกินครึ่งหลอดเลยนะทีมตรงข้ามอ่ะเออแน่จริงก็ใส่มันครึ่งหลอดหน่อยนะมอเทนตุอ่ะพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าน้องๆจะทำได้หรือเปล่า จริงๆน้องๆนี่เถียงมาเยอะมากเออมีวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่เล่าก่อนพี่เนี่ยไปที่สนามบาสครับผมแล้วก็ไปเจอกับพี่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งก็ถามว่าเล่นวันพันแมนด้วยเหรอไหนเอาไอดีมาดูซิพี่ก็เลยส่งให้ดูครับแล้วที่สำคัญเขาก็ไปเห็นเมาเทนตุนี่แหละนะครับลอยขึ้นมาเลยในทีมพี่เขาบอกว่า มึงปั้นทำไมเนี่ยพูดอย่างนี้ใส่พี่อ่ะทุกคนเขาดูถูกเมาเทนตุวันนี้พี่ก็เลยต้องทำให้เห็นครับว่าเมาเทนตุน่ะก็ของจริงจัดไปครับลิงภูเขาตุ้มเป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยครับผม
Okay.
เลือดเต็มทั้งเกมอ่ะบอกเลย โคตรโหดกระโดดยิงขนาดไม่ได้ยิงยังดูกระโดดโหดเออเอาเรื่องอ่ะสุดท้ายผมเจอเจนซี่ไป เอามันหนักๆหน่อยนะน้องเอามันหนักๆหน่อยนะเจนซี่นี่เห็นว่าแถวหน้าโหดใช่ไหมขอหนักๆขอหนักๆเอาแบบให้ลูกตู่หมดหลอดดิอยากเห็นน่ะอยากเห็นเอ้ยไม่ลูกตู่ลูกตู้ลูกตู้อ่าขอให้ลูกตู้หมดหลอดหน่อยนะโหนี่ก็แทบไม่เข้าเลยอ่ะน่ากะขวานต่อยต่อยหรือสกิดแล้วเลือดอยู่ไหนโอเคเลือดออกมาแล้วนะฮะโอเคจากนั้นเราติไปเลยครับผมปล่อยหมัดโอรมานปุ๊บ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 ปะแต่ใช้เท้าเตะเท่จริงนะฮะแล้วก็เข้าคอนเซ็ปต์ครับผมจับไป พายุนายุ ต้องขึ้นเสียงสูงเรียบร้อยสองล้านสาม แนวหลังกระเจิง ulti มาแล้วว่ะปุ๊บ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 ต้านทาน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 โคตรโหดบอกแล้วนะของจริงเอ้าโดนไปครึ่งหลอดแล้วครับ แทงท็อปบอกบังอาจดูถูกข้าน้อยงั้นหรือนี่ไงต่อยไปครึ่งหลอด แต่ก็งั้นๆนะครับก็คนมันอึดอะครับมาดิเอาดิเดี๋ยวฮิวสู้เลยฮิวฮิวสู้ฮิวสู้แทงท็อปเลยฮิวสู้แทงท็อปมาดิเออสู้กันเนี่ยฮิวสู้กันเลยมาฮิวเจ็ดหมื่นเหรอฮิวเจ็ดหมื่นเหรอแทงท็อปฮิวเจ็ดหมื่นเหรอนี่ไงฮิวแสนสองฮิวเจ็ดหมื่นโคตรเอาบอกเลย ฮิวหนักๆฮิวหน่วงๆดูดูฮิวยับยับฮิวยับยับนี่ดูดูเต็มหลอดแล้วอะเออฝั่งตรงข้ามยังฮิวไม่เต็มเลยแต่ฮิวไม่เต็มหลอดละก็คิดเอาก็คิดเอาคอซอมบี้แมนเหมือนกันบอกแล้วจากนั้นก็ผมใช้แล้วผมลูกเตะโอรมานหรือว่าปล่อยหมัดมันมันต้องเป็นลูกเตะมันไม่ใช่ปล่อยหมัดปล่อยเตะก็ได้อะปล่อยเตะปล่อยเตะเออแล้วก็ตามด้วยคอนเซ็ปต์เราครับผมพายุนายุ ต้องมีงานสั่นปากนิดนึงนะฮะเพื่อเป็น skill ของเราเอาแล้ววะแทงท็อป ulti มาวะตึบตึบโลคุ้มกันโลคุ้มกันคือแทงท็อป คือถ้าวิ่งชนกันน่ะก็วิ่งให้มันแรงๆหน่อยนะคือมันไม่รู้สึกเลยอ่ะ ขิงไหมขิงนะเออเนี่ยเราแทงท็อปเราตึมตึมนี่มันต้องชนอย่างนี้ชนแบบชนแล้วหายเนี่ยแล้วด้วงเนี่ยมีโล่ใช่ไหมเดี๋ยวดูนี่มีโล่จะหายหรือเปล่าเดี๋ยวดูดูรถเตะลูกเตะปังหายบอกแล้วหายยังไงก็หายแล้วก็ต่อยนี่ไงต่อยไม่เข้าแต่ก็ยูเต็มหลอดละเป็นไงพี่บอกแล้ว Mountain App เนี่ยก็ของจริงนะน้อง ตั้งแต่เล่นมาไม่มีใครเอาลงเลยนอกจากฝั่งตรงข้ามจะมีโบลอสหรือว่าตัวอะไรที่มันตีโหดๆนะ อืมแต่ยังไม่ตายเลยนะเอาเรื่องนี่ฟาดกระบาลไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมนะสามรอบชนะสามตัวเลยนะครับโอเคครับผมนะก็นี่เลยนะครับ Mountain App หรือว่าลุงตู่ของเรานะครับห้าดาวหนึ่งดาวม่วงนะครับพลังข้างในประมาณนี้นะครับโจมตีแสนสองเลือดล้านหนึ่งนะครับความเร็วสามหกสี่ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรเลยนะครับส่วนชุดใส่เป็นชุดลำลองนะครับเพราะว่าลองมาใส่ชุดสูทแล้วไม่ work นะครับชุดสูทไม่โอเคมากๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะพี่ไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าด้วยความที่มันโดนต้านคือด้วยความที่ตัวมันต้านทานเยอะอยู่แล้วมั้งมันเลยทำให้ damage ที่สะท้อนกลับไปนะไม่ค่อยคุ้มกับใส่ชุดสูทกับเลือดที่เราต้องแลกไปประมาณเนี้ยอันนี้ที่พี่ไปลองมานะก็เลยคิดว่าลำลองไปเลยครับฮิวแคนแคนฮิวหนักๆฮิวหน่วงๆไปเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอ่ะ จะลองเล่นมีใครอยากลองเล่นไหมพี่อาจจะไม่มีนะแต่ไม่เป็นไรครับพี่เข้าใจนะก็คือเอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองเล่นหรือว่าถ้าใคร อ่าอยากจะเล่นตัวนี้เนี่ยก็ลองปั้นกันดูก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้อง อดทนนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงแรกมันจะกระจอกมากเลยครับผมกระจอกมากๆมากๆๆจนกว่ามันจะมันตอนนี้มันก็ยังกระจอกโอเคไหม <laughs> มันก็ไม่ได้เก่งแต่มันแต่ถามว่า มันเท่เอางี้ดีกว่ามันเท่เออเอามันเท่ก็แล้วกันเออก็คือลุงลุงลุงมันเท่แค่นั้นเองครับผมนะส่วนออฟของทองเนี่ยพี่ค่อนข้างขัดหูขัดตามากเลยดูนะอันนี้ เอช พี โจมตีนะครับแล้วดูตัวนี้ครับโจมตี เอช พี คือสลับกันได้ไหมเอา เอช พี ไปอันนู้นเอาโจมตีมาอันนี้ได้ไหมถ้าทำได้นี่พี่จะโคตรดีใจเลยนะแอดมิน จี เอ็ม ก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mountain ตู้หรือ Mountain App นะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับในอีกไม่นานพี่บอกเลยว่ากรอบแดงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นห้าจุดแล้วก็ขึ้นแดงกันเลยนะครับสำหรับตัว Mountain ตุหรือ Mountain App ของเราจะไปยืนคู่ฟุบุกิครับผมนะเป็นสองสหายแล้วจากนั้นก็ลิลลี่นะฮะแล้วก็ตามด้วย อายแลช นะครับ <coughs> พี่เคยพูดไว้หมดแล้วพี่จะทำทีมฟุบุกิกรอบแดงตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยกันมาแล้วนะเออยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำต่อๆไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็
Okay.
subscribe กันด้วยนะครับถ้าใครกดไลค์กับ subscribe ไม่เป็นต้นคลิปพี่สอนแล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบจริงก็กดไลค์เยอะนะครับนะช่วงนี้วิวตกมากแต่ไม่เป็นไรนะครับตั้งใจทำให้ไม่ค่อยสนใจวิวนะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ Mountain ตุโหดมาก โอเคครับผมไปกันแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปครับบ๊ายบาย